สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอในรายวิชา
หมายว่าด้วยสัญญาทางพาณิชย์และธุรกิจ
ในหัวข้อสัญญาซื้อขาย ประเภทสัญญาซื้อขายตามตัวอย่างค่ะ
เชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ
วันนี้แกรีบกลับบ้านปะ
ไม่รีบแกจะไปไหนหรอ
เราอยากชวนไปดู iPad อะ
โอเคได้เราก็สนใจแบบ
งั้นเราไปดูกันเลยไหม
โอเค แกสนใจรุ่นไหนหรอ
เราสนใจรุ่น เอ ห้า นะ
เราก็สนใจรุ่น เอ ห้า
เราลองถามพี่พนักงานดูไหม พี่พนักงาน
ครับสนใจเป็นสวัสดีค่ะ
สนใจเป็นรุ่น เอ ห้า ค่ะแต่ว่ามีสีอะไรบ้างคะ เอ ห้า ที่ศูนย์เราตอนนี้นะคะ มีอยู่ ห้า สีค่ะ มีสีเทา สี Starlight สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีม่วงค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าดูเป็นเครื่องเปล่าหรือโปรโมชั่นครับ
ราคาแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
อ่าตอนนี้เครื่องเปล่าจะอยู่ที่สองหมื่นเก้าค่ะแล้วก็เครื่องโปรโมชั่นจะอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งค่ะ
งั้นเอาเป็นสีฟ้าหนึ่งเครื่องค่ะ
แล้วก็สีชมพูค่ะ
เป็นเครื่องเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ แต่ความจุมันมีเท่าไหร่บ้าง
ได้
ความจุนะคะมี หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เอาเป็นหกสิบสี่
หกสิบสี่อย่างเดียวงั้นเราก็ขอสั่งให้ได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นตัวสีฟ้านะคะแล้วตัวนี้เป็นตัวสีชมพูลูกค้าลองเช็คเครื่องดูได้เลยครับ
ลองลองเช็คของ
นี่ค่ะ
ตอนนี้มีของใช่ไหมคะ
มีค่ะทั้งสองสีเลยค่ะเอ่อลูกค้า ใช้หรือยังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่แนะนำให้ซื้อปากกาด้วยดีกว่าค่ะเพราะว่าปากกาเยอะกว่า
แก้วปากกาด้วยป่ะ
เอาแล้วมีโปรนักศึกษา
ตอนนี้มีโปรนักศึกษาปากกาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมงั้นเอาดีกว่าเนาะ
ครับ
เอาสองเครื่องเลยค่ะ
แล้วก็รับปากกาสะสมใช่ไหม
ใช่
ค่ะจะเป็นโปรบัตรนักศึกษาใช่ไหมได้ค่ะเราคู่นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตรา ห้าศูนย์สาม วรรคแรก ในการขายตามตัวอย่างนั้น ผู้ขายจำต้องส่งมอบทรัพย์สินให้ตรงตามตัวอย่าง เช่นในการแสดงข้างต้น ผู้ขายต้องส่งมอบทรัพย์สินคือ iPad ให้ตรงตามที่ผู้ซื้อได้เลือกซื้อตามตัวอย่างที่ได้แสดงไว้
ประโยชน์ของการซื้อขายตามตัวอย่างนะคะ ในส่วนของผู้ซื้อ คือผู้ซื้อนะคะมีโอกาสตรวจดูทรัพย์สินก่อนรับมอบว่าตรงตามตัวอย่างที่เสนอหรือไม่ หากรับมอบทรัพย์สินนั้นแล้ว และไม่ตรงตามตัวอย่างที่ได้ตกลง หรือผิดเพี้ยนแต่เล็กน้อยก็ดี ผู้ซื้อนะคะมีสิทธิปฏิเสธ หรือบอกเลิกสัญญาและเรียกค่าสินไหมทดแทนก็ได้ค่ะ
ในส่วนของผู้ขายนั้นเมื่อผู้ขายได้ส่งมอบทรัพย์สินตามตัวอย่างที่ได้ตกลงกับผู้ซื้อ การซื้อขายนั้นก็เป็นอันสมบูรณ์ไป